ใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่ห้องอยู่หอพื้นที่ใช้งานน้อยไม่มีที่จะวางอาหาร ดูสิ วางละเกะละกะ ดูแออัด ไหนจะแมงวันแมงหวี่มาตอมอาหารไม่น่าดูเอาซะเลย ไหนจะชวนเพื่อนมาอีก โอ้ยมันดูขัดหูขัดตา เวลามีใครเข้าห้องมา วิธีนี้มันต้องมีทางแก้สินะ แต่จะแก้ยังไง เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่คือวิธีแก้แน่ๆเลย ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะแก้ปัญหาพื้นที่น้อยไม่มีที่วางอาหารได้อย่างไร ไปดูเลย และนี่คือสิ่งที่เราสั่งมานะทุกคน ไอ้ตัวเหลืองๆนี่อย่าเพิ่งโฟกัสนะคะ แต่เราจะโฟกัสสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้ นี่เลย เปิดออกมาดูเลย สิ่งนี้จะเป็นสิ่งแก้ปัญหาให้กับเราค่ะ นั่นก็คือชั้นวางอาหารนั่นเอง อันนี้น่าจะเป็นหูจับนะคะ โอ้โห เป็นพลาสติกนะ แต่ว่าเคลือบสีเงินมาอย่างสวยงาม เรามาดูด้านในกันเลย นี่เลยค่ะทุกคน นี่เป็นชั้นวางอาหารพลาสติกนะคะ ที่จะทำให้การเก็บอาหารของเราไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ถึงแม้ว่าห้องของเราจะมีพื้นที่น้อย แต่เราก็สามารถจัดสรรการวางอาหารของเราให้ดูหรูหรา น่าดูน่ามองมากยิ่งขึ้นค่ะ ของเราที่สั่งมาเป็นแบบสองชั้นนะจ๊ะ เพราะว่าอาหารไม่ได้เยอะเท่าไหร่ กินคนเดียวก็ไม่ต้องสั่งเยอะเนาะ นี่เลยเขาจะมีชั้นวางมาให้สองชั้นนะคะ แล้วก็ฝาครอบแก้วแบบนี้ ดูหรูหราหมาเห่าขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว ทีนี้เรามาลองประกอบกันดูก่อนดีกว่าค่ะ วัสดุเป็นพลาสติกนะคะ ซึ่งจะมีรูพุนเนี่ยรอบๆเลย ทำให้สามารถระบายอากาศได้นะคะทุกคน นี่เลยอันดับแรกเราก็ใส่นะคะ ที่จับลงไป อันเนี้ยไม่ต้องหมุนนะ คือกดลงไปได้เลยนะคะทุกคน นี่กดไปแบบนี้เลย
อืม
เป็นพลาสติกสีขาวดูสะอาดตามากๆเลยล่ะค่ะ โอเค ประกอบชั้นแรกเสร็จแล้ว ประกอบชั้นที่สองกันเลย นี่เลยนะคะทุกคน นี่เขาก็จะมีตัวล็อกนะคะ ระหว่างชั้นให้สามารถล็อกติดกันได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่หูจับกันก่อนเนาะ ถ้าใครที่มีอาหารเยอะกว่านี้หรือเป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถสั่งแบบว่า สามชั้น สี่ชั้นได้เลยนะคะ นี่เลย ประกอบเสร็จแล้วทีนี้เรามาวางฝาแก้วครอบดูซิ นี่เลยนะทุกคน เขาจะมีจุกตรงนี้นะคะ เป็นมงกุฎมาให้ด้วยนะ สวมมงไปเลยจ้า ตรงนี้จะเป็นที่จับฝาครอบแก้วนะทุกคน เป็นไงแทนแทน อ่ะ เรามาวางอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลย ชั้นแรกวางลงไป ฟึบ อ่า แล้วต่อด้วยชั้นที่สองนะคะทุกคน นี่เลย พื้นที่เหลือเราสาวว่าเราสามารถสาวาดอะไรล่ะ เราสามารถวางกระปุกนะคะ น้ำพริกปลาร้าเอ่ยอะไรเอ่ยลงไปได้เลยแบบนี้จ้า นี่จากนั้นลองปิดฝาครอบนะคะ จะสังเกตว่าฝาครอบของเรามันไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะทุกคน แต่มันไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าที่จริงอ่ะถ้าเราสั่งแบบสามชั้นเขาจะมีฝาชั้นบนที่เป็นตะ ตะแกรงแบบนี้มาให้อีก มันก็จะปิดฝาได้พอดี แต่ว่าแบบนี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ช่วยป้องกันนะคะ แมงหวี่แมงวัน แล้วก็ทำให้พื้นที่ใช้สอยของเราเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นด้วย ที่สำคัญอาหารของเราถูกเก็บอย่างปลอดภัยจ้า ที่สำคัญสามารถทำให้พื้นที่เล็กๆของเราเนี่ยมันน่ามองน่าดูมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ก็ไม่เขินแล้วเนาะเวลาชวนเพื่อนมาที่ห้องนะคะทุกคน เพราะว่าอาหารของเราไม่วางละเกะละกะอีกต่อไปแล้ว นี่ชั้นวางสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลย